ค่ะเที่ยวชมสวนหินผางามค่ะ
เอาหนึ่งสองสาม เดินอ้อมไปเดินอ้อมไปสวย
นี่ก็บริเวณ หน้าผานะครับ เป็นล้านล้านปีนะครับ หินผางาม
คุณชบา คุณชุติการคุณอาทิตยาคุณจอมภพคุณสุริยะคุณนาราคุณเมธีนะคะเตรียมตัวปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้ามองจากข้างบนลงมานะครับ ก็จะเห็นความสวยงามของบริเวณนี้ พอดีฟ้าเปิดพอดีเลยนะครับ
คุณชุติการ ปล่อยลมยาง คุณจอมภพคุณสุริยะคุณนารา
บริเวณโดยรอบ
และคุณธีรศักดิ์นะคะเตรียมตัวปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ
มันอยู่ด้วยเหรอ
นะครับทางคณะเราก็เพิ่งบางท่านก็เพิ่งจะมาถึงนะครับ ครับผมไม่เป็นไรครับ <laughs> นะครับ นี่คือภาพรวมโดยทั้งหมดของคุนหมิงเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมที่อื่นกันต่อนะครับ